ตัวนั้นมาเนี่ยเอาหมอนั่นใส่ก่อน
อิหยังมันนี่
จับไว้
คันแทหน้า
คันแทหน้า ดึก
หลายครับเขาพัก
ครับวิธีพันตับ
ย่า
เอาเจ้าของบ้านนี่เอาเจ้าของบ้าน
พอแล้ว
ไม่เขาที่ล่ะ
ยำมันเหลวเลย
เฮ็ดให้ ตามวิธีพันตับ
โอ้ ครับ
เอาจัด สุดยอด
นี่ยำเขาเหลวอยู่
นี่อาหารภาคอีสาน
ตับแก้วนี่ญาติแก้วจำกันแก้วโขงแห้ง
ตามวิธีพันตับนั่นจัด จัดเข้าไปอ้าปากกันไงเออ ของ
อาบน้ำเลยครับ บ่ได้ใส่เสื้อนอน ครับ ไปวันนี้ยังไม่สอนไปล้างหน้ากันครับ ไปครับ โอ้ เป็นยัง ต้มเนื้อ
บอกเกือบบ่บอกเกือบ
เก็บมันบ่เบิดบ่แห้ง
หน้าบ้านครับ 5:57 นะครับ ไปกับเขากันแล้วข้างใน บรรยากาศบ้านๆครับผม
ว่าคือยังขากินเหรอคือยังแม่บอกเก่าอยู่
งัว
แม่เป็นแม่เก่า แม่เก่ามีอยู่หกตัวข้างใน แม่แม่นั่น
อ่ะก็ใส่คนหูไป
แม่เก่านั่นเลย มันจะออกโทรทัศน์ไอ้มันออกโทรศัพท์บาด
จูเด็ก บ่ชัดเลยมันเป็นคือโทรศัพท์มีแบตเราที่ชาร์จแบตมันไป
เอา ก็ ยืมมาซาตีล่ะ
มันเป็นกลใหญ่
ไอ้หมูนี่ดิ
เป็นตัวใหญ่
ใหญ่ก็มีไอ้หมูนี่
ตัวนี้คือกันนะ
ตัวใหญ่นี่กดใหญ่ตัวอันสีขาวนั่น บ่เห็นบ่ปุ้งกันดำๆอยู่หั่นใส่บ่ได้บ่
เฮ็ดอิหยังก็พอนี่
ฮะ
เฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดหยังอ่ะ
นี่แล้ว
หยังก็ ซอย ซอยเนื้อลาบ
ซอยเนื้อ ซอยเนื้อเฮ็ดหยัง
ลาบ
ซอยเนื้องานแต่งลูกชายผมครับ
เออ จะบอกที่ล่ะ
ซอยเหนือเด้อพี่น้องซอยเหนือเด้อซอยเหนืองานแต่งทีล่ะ
เจ้าเว้าเรียกเขาในหนี
เขาแล้ว เก็บนี่แล้วถึง
งามยังมา
แล้วผมก็ชาร์จหน่อย เก็บไปเบิ่ง
เสือถือส่งว่าสั่นว่า
สู่เดือกตอนนี้ก็ตี 5:30แล้ว
ลุงคำเขาว่าเว้าดีค่ะ
โอ้ย
เพียครับเพีย
ไอ้เราเมื่อนั้นไอ้เราเมื่อนอน นอนอยู่หันเนี่ย
ขี้เพี้ย
นอนแดงๆอยู่หัน
ตัวนี้ก็สิเอาอยู่ได้นี่
กินจนแก่
เป็นตุ่ม
กินจนแก่อยู่หันบ่ลูกบาดเอ้า
เอากูก็ไปหลอกอันนี้
แถมขมเด้อพี่น้องจูแจวจูแจวท่านบ่เฮ็ดเลย
จนว่าเอ้า มันนอนอยู่จังได๋
ได้บ่ล่ะ
บ่ลงไปเอาดีกว่า
ได้อยู่บ่ล่ะ ก็ดีบ่ได้ไปมาให้อยู่ไส
หยัง
อยู่ลุมบ่
หยังรถดี ดีอยู่หั่น
อ๋อได้ไปมาให้
แก่จะไปแล้ว
จูเบิ่งมันนัวบ่บ่นัวจะเอาหยังมาใส่
อ๋อเป็นพอดี
30 กีบเนาะ ละ30
โอ้ยหลงใส่แว่นตาหำ
หัว
ใส่แว่นตายังเห็นหูกว่ากันเนาะ
ไปหยิบถือหยังของหั่นนี่
จับจุจับจุยังละบาดนี่แค่เข้ามามันจะได้อีก
ไม่ใหญ่เปิดแล้วไม่ใหญ่ละบ่หำ
จุเด็กจุเด็ก
เปิดไม่ใหญ่แน่ลูก
บ้าล็อกข้างใน
ไม่รอบหรอกพอดีบ่ ไปทุกคนกันที่ล่ะ
ไปก่อนเดี๋ยวไม่ยาย
แล้วเนี่ยเก๋มันได้ไงเงินแม่นี่
เอ็มลอยมาในเรือหำกูสิ บ่ได้เอาเอ็มลอยอยู่นั่นมักยัง
มากินดิบจังสิได้ได้
กินแล้ว
ไง เอาขวดใหญ่มาเลยผมก็
หน่อยก็ได้
จับจุจับจุ
มาใหญ่ ยานแลนอยู่เนาะ
บันทึกภาพ
ถึงแล้วถึงแล้ว
สตอรี่
ตามหมานี่โกงเรื่องฟัน
ที่ไหนจะบ่เอามาอยู่ค่ะในอีแม่เพิ่นรับผู้
งานสู่ขวัญมินิ
เดี๋ยวนี้
บรรยากาศจูดึก
เอานี่นี่นี่
6 โมงเช้าครับผม
อยู่มันก็ย่างอยู่ดอกอัน
สีน้าจะได้บาง
แล้วในแม่เพิ่นมองมันอัน
เออ
เก้าด้วยได้บาทนั้นมาเนี่ยเอาหมอนั่นใส่ก่อน
อิหยังมันนี่
เอา จับไว้
คันเทน่า
กันเทหน้าครับดึก
นี่เบิ่งท้ายตัวนี้
เอียง
30 กีบพันตับ
เห็นแต่อยู่ในนี่
เออบ่าวเฒ่ามันพาเฮ็ดนี่30 กีบพันตับ
กันอยู่ ผักหลายผักเขาผัก
30 กีบพันตับ
ญา
เอาเจ้าของบ้านนี่เอาเจ้าของบ้าน
พอแล้ว
ไม่เขาที่ล่ะ
ยำมันเหลวเลย
30 กีบพันตับ
ครับ
เอาจัด
อืม
สุดยอด
นี่ยำเขาเหลวอยู่
นี่อาหารภาคอีสาน
ญาติตับแก้วนี่ญาติแก้วจำกันแก้วโขมแห้ง
30 กีบพันตับนั่นจัด จัดเข้าไปอ้าปากกันไงเออ
บอกนี่
เอาไปลง TikTok เด้อว่ะ
โทรบอกอยู่แต่มือคุณแต่
YouTube
โอ้ยโทรไปบอก
ตัดลง YouTube มึงเดียว
โทรแต่วันที่เท่าไหร่ล่ะ
ครับครับ
บอกอยู่แต่ว่าโทรไปแต่ผุน
ครับบรรยากาศพี่น้องครับ
แต่บ่ยอมมีแต่ไปเฮ็ดแต่งาน
ตุ่มก็มาใส่นี่
ไข่กำลัง บ่เขาก็ขึ้นไว้เนี่ยบ่เขาขึ้นไข่ก็สุกบ่บ่ ให้โดนเติมก่อนเนาะ
เป็นไงเป็นเฮ็ดปักคนแห่งเลย สู่คนหน่อย ก่อนหอดมือดีครับผม ถ่ายวิดีโอไว้
สีวันนี้แม่นวันนี้ วันนี้ที่อามุตตะโช ตกนี้แม่นตกไม่ชนะ ขันอะไรนี้แม่น